โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นธนูว่าวนะครับ เป็นธนูคัน 140 เมตรนะครับ ก็จะเป็นธนูทางด้านของ ใบตาลนะครับ นี่เป็นธนูใบตาลนะครับ เป็นแบบ พับนะครับ ผมมัดแบบว่าพับแล้วก็เอาพลาสติกรองข้างล่างอีกทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไหมเนี่ยไหมผมใช้เบอร์9นะ สูตรผมคือ ธนูทุกอันผมใช้เบอร์9นะวาง ยืนพื้น ก็คือเสียงจะดีมากใช้เบอร์9โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นธนูใบตาลเนาะของผมจะ ชอบนะเสียงใบตาลมันเพราะดี เดี๋ยวเราจะแกว่งให้ดูอีกรอบ อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มเบาๆนะ ผมว่าเสียงของใบตาลเนี่ย คือข้อดีผมรู้สึกว่าเสียงมันออกง่ายนะ คือเราไม่ต้องแกว่งแรงอ่ะ คือถ้าสมมุติลมพัดเบาๆเสียงมันก็กระเติดดีแล้วอ่ะ ใครฟังนะ นี่คือแก่งเบานะเนี่ย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม